นอะไรเพราะผมขอเรียนว่าแต่ผมคิดว่ามาถึงจุดนี้แล้ว สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันคลี่คลายไปเยอะมากแล้วคือถ้าจะด่วนล้อมถ้าจะมีการ
ครับ
strike มันน่าจะทำประมาณ 2-3 ปีที่แล้วและอย่างหนึ่งประเทศกรีกกับสเปนตอนนี้โดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณครับคุณไปบอกว่าเขาไม่มีความสามารถเขาเพียงแต่ปรับโครงสร้างถูกบังคับนะครับไล่คุณออกใช้อะไรครับแรงงานน้อยลงในราชการแต่ราชการต้องทำเท่าเดิมเขาเรียกอันนี้ว่า internal devaluation ต้นทุนเขาก็ถูกลงไป 30% แล้วครับเศรษฐกิจมันถึงเริ่มฟื้นไงท่องเที่ยวนี่มหาศาลเลย
ครับ
อันนี้คือตัวอย่างเพราะฉะนั้นเวลาเราคุยเรียนนะต้องมองด้วยความเข้าใจเขาเพียงแต่ถูกบังคับเท่านั้นเองครับตรงคนใช้น้อยลงเพราะราชการเท่าเดิมเนี่ยต้องทำงานเดิมแต่ไล่ออกไปเยอะ
ครับ
เท่ากับ productivity ไง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเทศเหล่านี้มันเริ่มฟื้นขึ้น
ครับเอาละครับขอบคุณอาจารย์ครับที่ช่วงแรกเป็นภาพรวมในแง่เศรษฐกิจโลกแต่ว่าเดี๋ยวในคำถามต่อๆไปจะให้อาจารย์ลงลึกลงไปเรื่องมันจะมีความเสี่ยงอะไรอยู่บ้างนะครับเรื่องพลังงานซึ่งครั้งหนึ่งมันมีความไม่แน่นอนนะครับแต่ว่านับจากนี้ไปอาจารย์มองเรื่องพวกนี้อย่างไรบ้างมาที่อาจารย์สุรชัยครับ ทั้งหมดที่ท่านอาจารย์สมชัย พูดเรื่องระดับโลกเนี่ย มันจะพัวพันกับไทยบางระดับหลายระดับถ้าย่อยลงมาถึงปศุสัตว์ คุณสุรชัยมองเห็นผลกระทบอะไรบ้าง
ออกมาแล้วพูดไม่เป็นเลย ฟังอาจารย์สมชายฟังแล้วพูดไม่เป็นผมขอบคุณมากที่ทางเบเตอร์ฟาร์มา ได้เชิญผมเข้ามาเป็นวิทยากรในวันนี้ ผมได้เห็นรายชื่อท่านอาจารย์สมชาย เห็นรายชื่อท่านวิทยากรคุณกิติ กูโดนต้อนแน่ในงานที่กูตายแน่ คิดว่ากูจะมาดีไม่มาดีจะแกล้งป่วยแล้วด้วยตอนแรก นะฮะเพราะเรามาลูกทุ่ง คุยก็คุยแบบลูกทุ่งฟังอาจารย์สมชายแล้วแหละมันก็ฟังได้ประโยชน์แต่ของเราเนี่ยนะฮะเราก็จะขอพูดเรื่องหมูอย่างเดียวนะครับเอาเรื่องหมูอย่างเดียว ครับ ว่าหมูเราเนี่ย ผลิตในประเทศ บริโภคในประเทศ 98%
ครับ
มันปัญหาต่างๆมันไม่มีเลยนิดเดียวมันมี
2% ไปไหนท่านนายก
2% มันก็กลายเป็นหมูต้มสุกออกไปตามประเทศคู่ค้าอย่างเมก็เป็นคู่ค้าเขาซีพีก็เป็นคู่ค้าเขานะครับนั่นนอกที่เรากินในประเทศ 98% แล้วถามว่าทำไมว่า
ครับ ครับ
ผมถึงอยากจะมา ฟังอาจารย์สมชัยมาพูดวันนี้ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่โอ้โห ยิ่งใหญ่มากผมเรียนตรงๆนะครับไม่ว่าจะนั้นอเมริกาจะล่มสลายไหมยุโรปล่มสลายไหมหรือจีนนะครับอาจารย์ ผมเรียนอย่างนี้ว่า ในแยกเป็นของอเมริกา
ครับ
ในอเมริกาเนี่ยเราไม่เคยที่จะได้ประโยชน์ด้านปศุสัตว์กับเขาเลย ไม่เคยเลย แต่ก่อนเราเคยใช้หมูพันธุ์อเมริกาเข้ามาเลี้ยงกัน
ครับ
นั่นแหละพูดได้เป็นยังไงบ้าง นะครับ เราไม่เคยมีประโยชน์อะไรต่ออเมริกาสักนิด นะครับด้านหมูมีหนำซ้ำเขากำลังจะเทแคบมาหาเรา เขาใช้โอบามาใช้ประชานิยม พยายามส่งออกให้มูลค่าเพิ่มขึ้น
ครับ
เทแค่หาเราความพยายามตรงนี้พยายามมาตลอด นะครับเรื่องยังอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์ ยังคาอยู่ปิดเรื่องไปลง
ครับ
ก็หนีไปหาหอการค้าไทยให้หอการค้าไทยช่วย หอการค้าไทยจะมาช่วยเขาวันที่23ที่แล้วเพื่อจะ จัดการในเรื่องของการส่งออกโดยมีท่านเอกอัครราชทูตท่านดร.ชัยวัฒน์ เชิญผม
ครับ
ไปคุยในเรื่องนี้ อีพยายามจะส่งมาให้เราไม่ได้เลย ทั้งของเราเนี่ยบอกไม่เอายืนแต่ขาเดียวผมก็มีการรณรงค์กันจับกลุ่มกันเพื่อไปขอร้องรัฐบาล
อืม
ว่าอย่านะอเมริกาอย่าส่งมานะ เราก็มีม็อบเล็กๆก็ประมาณ 4-5,000 คนในวันที่ 11 มิถุนายน ไปขอร้องรัฐบาล หลังจากนั้น 15 วัน กระทรวงเกษตรได้มีการประชุม ใช้ประกาศกระทรวงห้ามนำหมูอเมริกาเข้าเด็ดขาดอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีใจนะครับแต่เรื่องบนโต๊ะ เอกสารของอเมริกามันไม่จบ ใช่ไหมฮะตอบก็ไม่ได้
ครับ
มันก็ยังพัวพันอยู่เมื่อคืนนี้ทีวีช่อง 9ออกไปแล้ว ไม่ทราบว่าใครได้ฟังหรือเปล่า ทีวีช่อง 9ออกมาแล้วว่า อเมริกาขอนำเข้าหมูกับวัว ในประเทศไทย เพื่อที่จะอนุญาตให้ไก่ไทยเข้าอเมริกาน่ะเริ่มมาต่อรองผมอย่างนี้อีกแล้ว ผมว่ามันไม่ยุติธรรม
เอาเกิด
เอา พวกเป็นแพ้นี่
พวกไก่เขาอยากส่งออกมั้ง
เขาก็ไม่อยากเขามานี่ไม่อยากเขา
ครับ
ผมคงไม่ได้เข้าอเมริกาแน่ผมเนี่ยจริงอนาคตต่อไป จริงๆผมไม่ยอมผมยืนกระต่ายขาเดียวเลยยังไงผมก็ไม่ยอม
แปลว่าหมูไทยมันไม่พอเหรอฮะมันถึงจะส่งมาได้
มันเป็นประชานิยมครับอย่างนี้นะฮะผมเรียนคุณกิติว่า เขาส่งหมูมาฟิลิปปินส์
ครับ
ฟิลิปปินส์ล่มสลายเลยเรื่องการเลี้ยงเขาส่งหมูไปเวียดนาม ส่งหมูไปไต้หวันที่เขาส่งไปได้นะครับ ส่งไปแล้วเนี่ยฟิลิปปินส์ไอ้ไต้หวันไอ้ฟิลิปปินส์ไอ้เวียดยกอย่างเวียดนาม หมูเป็นหน้าฟาร์มเหลือโลนึงประมาณ45 บาทแต่ก่อนนี้
ครับ
จาก80 บาทเหลือ45 บาทแล้วถ้าพวกผมเจอหมูเป็นหน้าฟาร์มเหลือ45 บาทเนี่ย บริษัทยาจะขายยาให้ใคร จะไปเก็บตังค์ใคร คราวนี้จะเก็บตังค์ใคร
ครับ
หายไปเลยจริงๆแล้วรายเล็กรายน้อยของเวียดนามหายไปหมด
อืม
โชคดีทุกวันนี้ นะครับจีนเนี่ยตอนใต้เนี่ยล่มสลายมากเนื่องจากเรื่องจากน้ำท่วม
ครับ
ไม่มีของกินไม่มีของบริโภค เวียดนามเหนือก็เลยส่งเข้าไปเมืองจีน ราคามันถึง ประคองมาได้ทุกวันนี้ นะครับตอนนี้ราคาแต่ก่อนหมูเราเข้าเขมรวันหนึ่งพันกว่าตัว 2,000 ตัว ระยะหลังที่อเมริกาเข้าไปที่จีนแล้ว เข้าไปได้เพราะราคาหมูเวียดนามมันใหญ่ทุกประเทศเราเลยเข้าไปไม่ได้ นะครับแต่มันเป็นประเด็นอย่างการเหล่านี้เพราะฉะนั้นผมขอร้องและยืนยัน 100% เลยว่าผมไม่ยอมอย่างเด็ดขาด
เอาล่ะ
แม้จะมีกฎหมายกฎอะไรผม ก็ไม่ออก
ครับอเมริกาแน่นอนเขาเป็นประเทศใหญ่ก็คงไม่หยุดแต่ว่าระหว่างนี้ก็ถือว่าเรายันไว้ได้อยู่นะฮะ แล้วก็เราไม่เคยได้ประโยชน์กับเขาเลยคือนอกจากไม่ได้ประโยชน์ยังจะมาแข่งเรา
ไม่ได้ประโยชน์ มาแข่งเราครับ
นะฮะ อันนี้ยุโรปเรามีอะไรเขาไหม
ครับยุโรปเหมือนกันยุโรปเป็นประเทศที่น่ารัก นะครับเขาจะไม่ยุ่งกับเรา แต่เขาจะเป็นประเทศที่ผมจึงยอมรับได้ว่าสายพันธุ์หมูต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองไทยที่พัฒนากันมาทุกวันนี้ ส่วนใหญ่จะมาจากสายพันธุ์ยุโรป
ครับ
เกือบทั้งนั้น เกือบทั้งนั้นเป็นสายพันธุ์ต้นหลัก ถ้าเราไม่มีต้นหลักอย่างนั้นแล้วเรามา apply เนี่ยมันก็คงจะลำบากที่จะมีคุณภาพขนาดนี้
ครับ
ยุโรปเราก็ไม่เคยเขาก็ไม่เคยจะส่งยุ่งจะส่งเนื้อหมูมาให้เราเขามีตลาดหลักเขาอยู่แล้วคือตลาดจีน
ครับ
เขามีตลาดหลักอยู่แล้วนะครับตลาดจีนเขาไม่มายุ่งกับเรามีแต่เขาจะส่งสายพันธุ์มาช่วยเราเรื่องวิชาการช่วยเราด้านโน้นด้านนี้ไปเลย
มีโอกาสไหมฮะในวันใดวันหนึ่งข้างหน้าเขาจะพยายามส่งมาที่บ้านเราเพราะส่งไปจีนได้แล้วก็น่าจะส่งเข้าอาเซียนได้ด้วยสมมติ
ผมจะส่งหาเขาเลย ผมจะส่งเขา
มีเขา
ไอ้เขา
ยอมรับไหมเขา
ผมยืนยันได้ว่าถ้าผมยังเป็นนายกอยู่ตรงนี้ทั้งยุโรปทั้งอเมริกาผมไม่เข้าเด็ดขาดไม่เอา
หมูของเราส่งได้ไหมครับ ครับ
ผมยืนยันจริงๆยืนยันตรงๆนะครับมีแต่ว่าผมมีแต่ส่งให้เขา
ครับยุโรปจีนล่ะ
จีนนะครับนะเป็นประเทศที่น่ารักมากคือเป้าหมายการส่งหมู
ครับ
จีนนะครับบริโภคหมูเนี่ย58กิโลต่อคนต่อปี
อืม
จีนนะฮะเทียบกับเมืองไทยเรา14กิโลต่อคนต่อปี แล้วผม มีแนวคิดแบบอาจารย์ จีนเนี่ยพยายามจะไปสู่ไอทีมากขึ้น
ครับ
คนระดับนี้ไปสู่ไอทีมากขึ้น
ครับ
นะครับ ไอ้พวกที่จะมาทำธุรกิจด้านเกษตรในการเลี้ยงหมูเนี่ยผมว่ามันคงจะ drop ออกไปทุกทีทุกทีทุกที
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่า เขายังไม่ได้สั่งหมูเราก็จริงหรอกเรายังไม่คุยอะไรกันก็จริงหรอกแต่อนาคตผมมองไปที่จีนเพราะทุกวันนี้เรายังมีเกษตรกรบางรายแอบส่งหมูไปจีนตอนใต้ซึ่งจะทำให้ภาวะเราดีขึ้นตลอดเวลา
ตรงนี้ส่งอยู่แล้วนะฮะ
ส่งอยู่แล้วครับส่งอยู่แล้วเป็นบางจังหวะ
ประมาณสักเท่าไหร่ท่านนายก ครับ
คือจังหวะที่เป็นหน้าน้ำคือหมายความออกจากเชียงแสนได้
ฮะ
แล้วก็พอขยับขยายออกไปได้การขยับขยายเนี่ยของเราเนี่ยเป็นการขยับขยายเอาส่วนเกินออก
อืม
ส่วนเกินสมมุติว่าเราขายไปจีนเนี่ยราคาสัก65 บาทรักษาส่วนภายในไว้ราคา68 บาท70 บาทฟาร์มใหญ่ๆเขายอมนะ
อ๋อยอมขาดทุนไปเลย
ยอมไม่ใช่
ไม่ได้เป็นเรื่องขาดทุนนะยอมน้อย
อย่าถือว่ายอมขาดทุนนะฮะต้องยอมเอาส่วนเกินออกเพื่อรักษาส่วนใหญ่ในมือ
ครับ ครับ อืม
ผมทำมา2 ครั้งเราได้ประโยชน์ทุกคนได้ความร่วมมือโดยตลอดเรื่องตลาดจีน
อันนี้ทำกันเปิดเผยเป็นที่รู้กันทั่วไปไหมอ๋อ
เปิดเผยฮะเปิดเผยปศุสัตว์รู้เรื่องหมด
รู้กันอยู่แล้ว
เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายทำถูกต้องนะครับเป็นบางจังหวะถ้าจังหวะที่เรา
ครับ ฮะ
oversupply เราก็พยายามหาทางออกให้เขา
ครับ
นะครับแล้วขอความร่วมมือไปยังกรมทางหลวงขอความร่วมมือไปยังปศุสัตว์เขตนั้นเขตนั้นเขตนั้นให้ความร่วมมือ ทำไมต้องขอความร่วมมืออย่างกรมทางหลวง กรมทางหลวงเนี่ยหมูของคือชีวิต เรายอมรับแล้วก็มันไปเนี่ยไม่ถูกต้องหรอกน้ำเนื้อเฉอะแฉะเต็มไปหมดรถ
ครับ
เราต้องขอร้องเขานะครับอย่ากักหมูถ้ากักหมูหมูตายเนี่ยคุณรับผิดชอบหมด ตัวหลายหลายพันบาทรับผิดชอบ
อ่า
ผมก็ทำหนังสือไปทางกรมทางทำหนังสือไปแล้วขอร้อง
เอ๊ะจริงๆเมืองจีนต้นทุนก็ถูกอะไรก็ถูกเนี่ยเขาเลี้ยงหมูต้นน่าจะถูกกว่าเราเราทำไมส่งเข้าได้เหรอคุณสุชัย
การบริโภคเขามหาศาลมากแล้วนับวันเนี่ย
อ๋อมันไม่พอ
การผลิตเนี่ยเขาจะไม่มีคำว่าสูงขึ้น อย่างที่อาจารย์บอกมันจะลดลงอยู่เรื่อย ลดลงอยู่เรื่อยนะครับลดลงเรื่อยแล้วค่าของเงินหยวนเนี่ยโตขึ้นทีตั้ง
อืม
30-40% อย่างเงี้ย
ครับ
นะครับมันเทียบกับเงินไทยซึ่งนิ่งอยู่ที่ผมมองไปอย่างนั้นแล้วก็จะเจริญลงนะฮะนั่นคือตลาดจีนเนี่ยเป็นตลาดที่ผมมองที่สุดช่วยผมด้วย
ครับมีโอกาสที่สุด
เวลามีรายการช่วยผมด้วย
ได้ฮะช่วยครับแล้วคือเราพูดถึงสามเขตเนี่ยเราคงไม่ได้พูดถึงเฉพาะหมูมีชีวิตอะไรอย่างเดียวแต่ว่ามันอาจจะพันในบางมิติของพวกวัตถุดิบทั้งหลาย
ครับ
มันจะกระทบกับเราไหมฮะในเรื่องวัตถุดิบในด้านใดด้านหนึ่งจากสามตลาดหลักๆนี้
สามตลาดหลักเนี่ยวัตถุดิบที่กระทบหนักที่สุดก็คือเราไม่ได้ซื้อวัตถุดิบมาจากอเมริกาโดยตรงส่วนใหญ่นะ
ครับ
ถ้าจะแยกประเทศเนี่ยเราไม่ค่อยมี แล้วบางครั้ง ในเรื่องของข้าวโพดมีการขาดแคลนเดี๋ยวนี้ พวกเราเก่ง ผมดีใจที่ ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวแล้วมั้ง ที่มีอาจารย์มหาลัยต่างๆเนี่ยคอยมาใส่ใจดูแลในเรื่องของเกษตรกร
ครับ
เรา apply มาใช้ มันสำปะหลัง
ครับ
แล้วก็ได้ดีด้วยถูกกว่าด้วย
อืม
ถูกกว่าด้วย
ครับ
นะครับ แต่ก่อนเราจะเห็นว่าพอสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรจะชี้แจงว่าปีนี้ข้าวโพดดอกข้าวโพดอย่างนั้นอย่างนั้นภายในขึ้นราคาตลาดโลกก็ขึ้นราคาเดี๋ยวนี้เราไม่ได้พึ่งพาเท่าไหร่เลยเป็นแต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น
อ่า ครับ กากถั่วนี่มาจากไหนเป็นหลักตอนนี้
ถ้าตัวส่วนใหญ่เป็นบราซิล
บราซิลใช่ไหมฮะ
บราซิล
ไม่ได้เกี่ยวอเมริกาอีกแต่ว่าก็มาจากบราซิลนะฮะ
ครับ
เอาละครับนี่ก็เป็นเบื้องต้นนะฮะที่อาจารย์สุรชัยได้มองเห็น ยุโรปอเมริกาและเมืองจีนก็จริงเมืองจีนเนี่ยก็คงมีแง่มุมที่จะพูดได้เป็นวันนะฮะพูดเฉพาะเมืองจีนมันมี